นี่จ้ามาเบิ่งบรรยากาศ
บรรยากาศวิว
วิว
รอบอ่างเก็บน้ำ
ห้วยลิงโตน
เขาลิงโตน
ห้วยลิงโตน
อ๋อห้วยลิงโตน ไม่ใช่เขา เย็นๆอากาศเย็นๆสบายนี่บ่ฮ้อนนะแม่
แม่น
พาแม่มาท่องเที่ยวเดี๋ยวไปไหว้พระอยู่ครับเดี๋ยวบรรยากาศให้
เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม้องสันเขื่อน
ลิงโตนเฮ้ยบ่แม่นห้วยลิงโตน
ห้วยลิงโตน
พูดแม่
พี่น้อง
โอ้ยประเทศนะ โอ้ยกระจอก
บ้านเรา
นะ ก็ได้แม่
แม่
กลับบ้านก็ เขาป้าก็ได้
จุดที่
แค่ก็มีเด้อ
ลมชมวิวเนาะ เออ
ไปข้างหลัง พามาพักผ่อน บรรยากาศรอบเรือน เนี่ยถ่ายรูปออกมาเลย แกะฝูงแพะ
แพะแพะหรือแกะ
แกะ เห็นปะ
จอดแป๊บนึงพอ พี่น้อง แกะ มีงัวมีแกะ มีต้นมะขิดานั่นเด้พี่น้อง ฟังเสียงห้องเสีย วิวแบบสวยงาม ฟังเสียงห้อง
ครับกับบรรยากาศ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยมาพักผ่อนได้ครับพี่น้อง ว่านะ บรรยากาศ ฟังพุ่นสิเป็นแพเด้อครับ เขาเอ้ยห้วยลิงโตนครับพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาล อยู่ หนองแซงตำบลหนองแซงอำเภอเริงนกทาครับ ห้องแซง อะไร เสียงแพะครับ ก็มีบรรยากาศแพะตัวน้อยๆมันเล่มหญ้า แกะหรือแพะแพะนั่นละ มีแพะกลางน้ำ ก็ปลากระช่างหรืออย่างบุนั่น ห้วยลิงโจน ฟังพุ่นสิเป็น ร้าน อาหาร พี่น้องกับพา ผู้เฒ่าพาผู้แก่พาลูกพาหลานมาพักผ่อนหย่อนใจ กินข้าวกินปลาเย็นๆกับบรรยากาศวันหยุด เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายข้างในให้มึงนะแม่เนาะ อันนี้ถนนรอบเขื่อนครับเอ้ยรอบห้วย แม่นว่าแม่ แดดอ่อนๆ เก็บบรรยากาศไว้ให้มึงครับ ฟังเสียงแพะเสียงแกะ โอเคนะแม่เนาะเก็บบรรยากาศมาให้มึงซ้ำนี่เดี๋ยวแม่สิไป
ไหว้พระ
ไหว้พระ ต่อ โอเคครับผมครับที่ติดตามแม่มะลิควนบ้าน ห้วยลิงโจน หนองตำบลหนองแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ